เป็นหมัน
นี่มันอะไรกันวอ
ผม ไม่สามารถมีลูกได้ เพราะฉะนั้น ลูกในท้องของคุณ ไม่ใช่ลูกของผม
นี่แก กล้านอกใจลูกชายฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะหนูไม่ได้นอกใจวอนะคะ วอ คุณล้อเล่นใช่ไหม วอเดี๋ยวก่อน คุณแม่คะ
ฉันมองแกผิดไปจริงๆ
คุณแม่ไม่ใช่นะคะคุณแม่คุณแม่คะ
ไม่เป็นไรนะออม
บีม
เธอบอกความจริงกับฉันได้นะ เราเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอ ออม เดี๋ยวก่อนออม ออม เธอท้องกับชูจริงๆหรอ
ไม่ใช่นะ ฉันท้องกับวอจริงๆฉันรักเขา ฉันจะไม่นอกใจวอได้ยังไง
แต่ วอเขาเป็นหมัน ฉันรับได้นะ ถ้าเธอ
ฉันยืนยันคำเดิม ว่าฉันท้องกับวอจริงๆ ฉันขออยู่คนเดียวก่อนได้ไหม ฉันต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้
จ้า เดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปหาหนูนะคะ อ๋อ เรื่องยายออมท้องน่ะเหรอ <laughs> พี่โกหกว่าพี่เป็นหมัน ไม่มีใครจับได้หรอก มรดกต้องตกเป็นของพี่อยู่แล้ว
คุยกับใครอยู่เหรอ
<laughs> บีม
นี่คุณโกหกทุกคนว่าคุณเป็นหมันเหรอ
จะทำไม ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้น ก็ต้องมานั่งแบ่งมรดกให้ลูกกับเมียอย่างยายออมอีกไงสิ
ทำไมคุณถึงร้ายกาจขนาดนี้ แล้วเมื่อกี้คุณคุยกับกิ๊กอีกคนหนึ่งอยู่ใช่ไหม ตอบมาสิ ตอบมา
อย่ามายุ่ง เธอก็ไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงพวกนั้นหรอก ยังไงเธอก็ต้องพึ่งฉันอยู่แล้วนี่ เอาไป เอาไปช้อปปิ้งให้หายฟุ้งซ่านซะ
คุณต่างหากที่โกหกฉัน คุณวอ
สงสัยตรงไหนอีกไหมครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณหมอ
ขอให้คุณโชคดีนะครับ
ค่ะ คุณหมอ
ไม่เป็นไรนะลูก ผู้หญิงมากรักแบบนั้นปล่อยเขาไปเถอะ
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่เลือกลูกสะใภ้ไม่ดีเข้าบ้าน
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไร
ออม
กลับไปเลยนะ บ้านนี้ไม่ต้อนรับผู้หญิงอย่างแก
นี่ค่ะ เอกสารยืนยัน ว่าวอ ไม่ได้เป็นหมันค่ะ
นี่มัน
ไม่ใช่นะครับคุณแม่ ออมโกหกคงไปหาเอกสารปลอมมาแน่ๆครับ
ฉันไม่เชื่อเอกสารปลอมๆนี่หรอก
อ๋อ เรื่องยายออมท้องน่ะเหรอ <laughs> พี่โกหกว่าพี่เป็นหมัน ไม่มีใครจับได้หรอก มรดกต้องตกเป็นของพี่อยู่แล้ว
วอเขาคบชู้หลายคน รวมถึงฉันด้วยค่ะ
นี่พวกเธอสองคนช่วยกันสร้างหลักฐานปลอมมาโกหกแม่ฉันเหรอ หืม
หยุด เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ลูกสะใภ้ฉัน
คุณแม่อย่าไปเชื่อมันนะครับไม่มีหรอกลูกสะบงสะใภ้อะไรลูกในท้องออมก็ไม่ใช่ลูกของผม
หืมนี่แกจะปัดความรับผิดชอบเหรอ อ๋อ คงเป็นเพราะสมบัติฉันสินะ ฉันจะตัดแกออกจากกองมรดก
ไม่นะครับแม่ผมลูกแม่นะครับอย่าตัดผมออกจากกองมรดกเลยนะครับ
ฉันจะยกมรดก ให้หลานของฉันทั้งหมด โดยที่แกไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
ไม่เอานะครับแม่อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ ออมช่วยคุยกับแม่หน่อยสิวอสำนึกผิดแล้ว
ออม ฉันขอโทษนะ ฉันผิดเองที่ไปหลงคารมของผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแบบนี้
ไม่เป็นไร เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ ต่อไปนี้ เธอก็มาช่วยฉันเลี้ยงลูกด้วย ดีไหม
ได้สิ
เดี๋ยวแม่ช่วยเลี้ยงอีกแรงนะลูก
ค่ะ คุณแม่
คุณแม่ครับสนใจผมบ้างสิครับผมก็ลูกแม่นะครับ ออมเรากลับมาเป็นพ่อแม่ลูกกันนะผมสำนึกผิดแล้ว
แกไม่เกินเยียวยา หลานย่า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน